สวัสดีครับ วันนี้ เอ่อเรามาดูในส่วนของตัวไร่นะ อีกพืชหนึ่งนะครับที่เราปลูกแล้วก็เผื่อไว้ได้กินในอนาคตนะครับผมก็คือในส่วนของไผ่นะครับ ไผ่ตรงนี้เราผมมีปลูกที่เป็นรองปลูกนะครับ ที่เป็นสูงๆอยู่ประมาณ สี่ห้ากอ จะเป็นไผ่ซางหม่อนนะครับผม อันนี้ผมก็ตัดสางต้นเล็กออกนะครับ ก็คือให้มันเหลือต้นใหญ่นะครับผม แล้วก็ ปีนี้นะครับที่เราเอามาปลูกเพิ่มนะครับ ก็จะเป็นตัวซางหม่อนเหมือนกันนะครับผม แล้วก็จะมีไผ่ข้าวหลามบ้างนิดหน่อยนะครับ ข้าวหลามกับแดงก็ไผ่ซางหม่อนนะครับ ระยะการปลูกของผมก็ไม่ได้แน่นอนนะครับ ก็อยู่ประมาณสี่เมตร คูณสามเมตรบ้างนะครับ หรือว่า ห้าเมตรคูณ สามเมตรบ้างนะครับ แล้วแต่นะครับผมก็กะว่าตรงนี้อาจจะในอนาคตอาจจะได้เป็นอุโมงค์ไผ่ไว้ผูกเปนอนเล่นนะครับผม เพราะอ่าน่าจะ ปีสามปีสี่หน้าหญ้าน่าจะไม่ค่อยมีนะครับผม ตรงนี้ซางหม่อนก็คือด้วยความที่ที่บ้านปลูกผลไม้ไว้บ้างนะครับ ซางหม่อนก็จะมีข้อดีก็คือเขาจะ ค่อนข้าง ลำตรงนะครับผม เนาะแต่เวลาการปลูกเนี่ยก็คือผมจะปลูกเอียงนิดนึงนะครับ ประมาณ สี่สิบห้า องศา ก็ ด้วยความที่ไผ่นะครับเขาไม่ได้เจริญเติบโตจาก กิ่งที่เขาขึ้นนะครับ เดี๋ยวสักปีสองเขาจะมีในส่วนของตัวหน่อใหม่แทงขึ้นมานะครับ ถ้าเอียงเนี่ยก็คือจำนวนหน่อก็คือจะเยอะขึ้นนะครับผม จากที่เขาเคยเคยปลูกกันนะครับ แต่คือผมก็ไม่ได้เอียงแบบติดดินอะไรขนาดนั้นนะครับ เอียงนิดหน่อย นะครับผม เพื่อให้รถไถเข้ามาจัดการเรื่องหญ้าอะไรพวกนี้ง่ายกว่าด้วยนะครับผม ตรงนี้ นะครับผม ก็เป็นตัวหนึ่งที่อยากปลูกไว้กินนะครับ ก็คือตรงนี้ก็ประมาณสักไม่แน่ใจว่า สองสามงานนะครับ ตรงนี้ก็ปลูกไว้อยู่ไว้กิน แต่ก็คือต้องบอกว่าปลูกก็ยังปลูกไม่หมดนะ ก็ปลูกตามจำนวนเงินนะครับผม ต้นพันธุ์ที่เรามาปลูกเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวผมจะเอาไผ่ที่เป็น ไผ่ไผ่บงหวานนะครับผม ไผ่บงหวานที่ผมเอามาปลูกไผ่บงหวาน ริมริมเพราะว่า ต้นมันจะเตี้ยกว่าไผ่ซางหม่อน แล้วก็ไผ่กิมซุงนะครับผม กิมซุงเนี่ยก็คือผมจะปลูกไว้ริมสุดเลย นะครับ ประมาณ ห้าหก กอนะครับผม แล้วก็จะมีถัดมาจะเป็นไผ่ข้าวหลามนะครับ ตรงนี้ไผ่ข้าวหลามปลูกไว้สักสอง สอง สองต้นนะครับ แต่เดี๋ยวปีหน้าก็อาจจะเอามาแซมไว้ร่องกลาง เพราะไผ่ข้าวหลามก็คือ ถ้าเกิดว่ามีตัวบีบมันจะทำให้โตไวขึ้นนะครับผม ตรงนี้ก็ส่วนโซนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นไผ่ บงหวานนะ ไว้กินหน่อนะครับผม ตรงนี้ก็คือจะได้รับแดดค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะข้างๆเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของตัว ลำธารนะครับ เรามีลำห้วยข้างหลังไร่เรานะครับผม ตรงนี้นะครับผม ก็ เอ่อสำหรับคนที่อยากปลูกก็ผมว่าซื้อมาปลูกนะครับ ต้นฝนไผ่เป็นตัวหนึ่งที่เราไม่ต้องมาดูแลกันเยอะแยะมากมายนะครับ เป็นตัวที่ดูแลน้อยมากนะครับผม อันนี้ก็จะเห็นว่ามีมันนะครับ มันปีนี้ผมต้องบอกว่า น่าจะหกเจ็ดไร่อะ เอ่อ เน่าหมด อ่า ขายต่อให้พี่เขาประมาณพันหนึ่ง นะครับผม ก็เน่าหมดก็เน่าค่อนข้างเยอะ แต่ก็คือเน่าเนี่ยก็คือก็ถือว่า มันเป็นปุ๋ยนะ เป็นปุ๋ยให้เรา นะครับผม เป็นปุ๋ยให้เรา ตรงนี้ผมปลูกได้จะประมาณสองอาทิตย์แล้วมั้งครับ ตรงนี้ก็น่าจะติดแล้ว เพราะว่าดูจากยอดแล้วก็ยอดแทงยอดขึ้นมาแล้ว น่าจะติดแล้วนะครับผม โอเคครับ ไปแล้วครับ